ครับสวัสดีครับ วันนี้ จะพา พี่น้องมาดูการเตรียมงานนะครับอีก วันหนึ่งนะครับของการ จัดเตรียมงาน ฉลองหรือว่าสมโภชพระพุทธรูป นะครับ ที่ เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ การ จัดเตรียมวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ วันที่ สิบห้า พรุ่งนี้ก็ สุดท้ายนะครับต้อง ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าวันที่ สิบหก นั้นก็เป็นวันงานนะครับ สิบหก ตอน เช้านะครับก็จะเปิดให้ พี่น้องได้มา ร่วมอนุโมทนาร่วมบริจาคนะครับ ในวันที่ สิบหก ประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบ หกนาฬิกานะครับก็จะมี มหรสพ นะครับ ในการฉลองครั้งนี้ก็คือ เป็นกันตรึมจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นกันตรึมจากจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ซึ่งเป็นกันตรึมที่มีชื่อเสียง มานมนานนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับพอคืนวันที่ สิบหก ตอนกลางคืนนะครับ ก็ จะมีพิธีนะครับพิธีทาง ทางด้านการ สวด นะครับ นั่งสมาธิ เพื่อที่จะ สมโภช พระพุทธรูปนะครับ มีบวงการบวงสรวงนะครับบวงสรวงในวันที่ สิบหก นะครับด้วยนะครับ พิธีบวงสรวง แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ก็ คงจะเป็นพิธี เบิก นะครับ พระประธานพระพุทธรูปนะครับ เบิกเนตรนะครับ ครับนี่ก็เป็นระฆังนะครับระฆังของเก่า ของเก่าตั้งแต่สมัย นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับที่ พระมงคลโสภิตนะครับ ได้ นำมา ไว้ที่วัดบ้านกันจดนะครับ ที่สั่ง สร้างขึ้นมานะครับในพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับตามที่ผมอ่านดูข้างๆระฆังนะครับ ระฆังนี้เป็นระฆังสำริดนะครับระฆังสำริด หรือว่าเรียกกันว่าทองสำริดนั่นแหละนะครับ ก็ นำเอามาทาสีใหม่นะครับนำมาทาสีใหม่ ก็จะ ทำให้สีนั้น สวยขึ้นนะครับตามเอาตามสีเก่านะครับสีเก่าแต่ว่าทาสีใหม่ ครับก็จะมีระฆังอีกใบเล็กอีกนะครับระฆังอีกใบเล็ก แล้วก็จะมีกลองนะครับกลองนี้ก็ น่าจะสมัย ร่วมร่วมสมัยเดียวกันนั่นแหละนานแล้วนะครับ กลอง ที่บ้านเราเรียกว่ากลองเพลนะครับกลองเพล แล้วก็จะนำมา ให้ ให้ชมนะครับในวันวันพรุ่งนี้นะครับก็จะครบ ทั้งระฆังทั้งกลองนะครับ เตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับทั้ง ทุกๆอย่างนะครับ ซึ่งก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ จะเตรียมงานนะครับ เริ่มออกมาสีสดใสแล้ววะนี่ งามแล้ววะนี่ เป็นระฆังใหม่เลยได้วะนี่ เออ เป็นระฆังใหม่แหละแต่ว่าพอท่านได้ฟังเสียง เบิ่ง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  ลองมือหน้าวะนี่ ตั้งนี่ด้วย ตั้งนี่ก็ตีได้ตัวเนาะ
ได้ครับได้
เอาดังซ้ำไหนเนาะซ้ำนี่ละ
แล่นมาแต่ห้วย
ใจรถดินดา ก็ได้ใครอยู่ไหม
เออหึง
มันดังคมดีตัวมันนะ ว่าบ่ดัง
ดังอยู่ดังอยู่
ไปฟังว่าบ้านเก่าบ่ไม่
เสียงดังกลางวัน
เสียงทุ่มล้อ
ไปไหนเถอะ รอด้วย
ตะเกียงนี่ก็แทนกวงนู่นน่ะประวังนี่ เดิมไปเดิม อย่างตรงมา
ครับส่วนนี้ก็เป็นมณฑปนะครับที่ จะฉลอง ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด พร้อมกันนะครับ ก็กำลังเตรียมนะครับเหมือนกันทั้งฝั่งนี้ นะครับก็จะ มีการผูกผ้าประดับผ้านะครับ นะครับก็เป็นงานสองงานพร้อมกันเลยนะครับ ทั้ง ฉลอง นะครับ ที่เรียกว่า มณฑปนะครับ ที่บรรจุอัฐิของ อดีตเจ้าวาดนะครับ ทุกๆรูปนะครับที่ อยู่ในนี้นะครับ ที่ผมได้ กล่าวไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ครับวันนี้ก็คงจะ ขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม